อดห่วงไม่ได้พิ้งกี้ในตัวละครเจ้าจอมกินรี ช่องสาม เจอศึกอีกครั้ง ลายกินรีทำมาสี่ปีก่อนลงจอเจออาถรรพ์อีกครั้งไหมกำลังจะลงจอให้แฟนๆรับชมกันแล้วสำหรับลายกินรี ผลงานเรื่องใหม่ของผู้กำกับคนดัง อ๊อฟพงษ์พัฒน์ ที่นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ และยาย่าอุรัสยา รวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้าง รวมไปถึงดาราสาวพิ้งกี้สาวิกา ที่ตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำจากคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ที่รับบทเด่นเป็นเจ้าจอมกินรี ซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนอดจะเป็นห่วงไม่ได้ว่าจะมีผลกระทบอะไรกับละครหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ยาย่าอุรัสยานางเอกของเรื่องเปิดใจล่าสุดว่าเรื่องละครลายกินรีที่เตรียมลงจอนั้นยอมรับว่าตื่นเต้นมากเพราะใช้เวลาถ่ายทำนานแฟนๆก็รอคอยเราเองก็ลุ้นตั้งแต่ตอนอ่านบทเชื่อแฟนๆจะได้รับความสนุกเต็มที่หลังจากที่รอดูกันมานานเพราะละครเรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนสอบสวนซึ่งแตกต่างจากทุกเรื่องที่เคยเล่นด้วยกันมาส่วนตัวละครเจ้าจอมกินรีที่รับบทโดยพิ้งกี้สาวิกาที่ตอนนี้ถูกคุมขังในเรือนจำยาย่ายืนยันว่าในเรื่องยังคงเป็นพิ้งกี้ที่เล่นไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวหรือถ่ายเพิ่มใหม่ค่ะและคาดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีที่กำลังเป็นที่สนใจของสังคมอยู่ในขณะนี้นั้นล่าสุดแฟนละครช่องสามรายหนึ่งตั้งกระทู้เว็บดังถามว่าละครลายกินรีที่พิ้งกี้สาวิกาถ่ายทำเอาไว้จะออกอากาศหรือไม่ในขณะที่บางรายตั้งข้อสังเกตหรือละครเรื่องนี้จะมีอะไรแปลกจริงๆเพราะเจอปัญหาและอุปสรรคมานับครั้งไม่ถ้วนจนต้องเลื่อนการถ่ายทำครั้งแล้วครั้งเล่าจนใช้เวลาถ่ายนานถึง สี่ถึงห้า ปีเต็มๆทั้งหนึ่งในนักแสดงอ๊อฟพงษ์พัฒน์ผู้กำกับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบกระทันหันบทละครมีปัญหาเปลี่ยนตัวนักแสดงจากตั๊กบงกชเป็นพิ้งกี้และล่าสุดกับกรณีคดีความของพิ้งกี้โดยชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า หนึ่ง ไม่รู้วงการบันเทิงไทยจะให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมถ้าเป็นเกาหลีกรณีแบบนี้ไม่รอดแน่ปีที่แล้วพระเอกมีข่าวเรื่องไปว่าเพื่อนสมัยเด็กสุดท้ายโดนถอดจากบทพระเอกในขณะที่ซีรีส์กำลังออนอยู่แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนตัวนักแสดงแล้วส่วนที่ฉายไปแล้วก็ถ่ายทำใหม่ สอง ไทยเคยมีมาแล้วมีมาสามรูปแบบ หนึ่ง ดอง สอง ตัดฉากคนนั้นทิ้ง สาม ครอปภาพตัดมุมกล้องไม่เห็นหน้า สี่ เปลี่ยนตัวแสดง สาม ออนแอร์ปกติแหละจริงๆถ้าในทางกฎหมายพิ้งกี้ยังไม่ได้เป็นคนผิดนะแต่ถึงแม้ตัดสินแล้วจะออกอากาศก็ไม่ผิดเพราะพิ้งกี้เป็นแค่นักแสดงคนหนึ่งในเรื่องแต่ที่น่ากลัวกว่าคือคนดูต่างหากว่าจะแบนไหมตัวอย่างก็เคยเกิดขึ้นแล้วกับละครเรื่องหนึ่งเคสพิ้งกี้เราค่อนข้างช็อกตอนที่คบกับอ้ำคิดว่านางไม่มีข่าวเสียหายอะไรเลยอ้ำถึงชอบมั้งแต่พอมีเคสงงเลย